จิตสัมผัส มันกระสบอยู่
อีอี อันเน่
จ้า
ไหนวะ
ไม่ใช่หมดแล้วหมดโควต้าแล้วกู
แก่จังวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอโจรเจอโจรเจอโจร
ยับปัน
พี่เอกแล้วจะมาเดินชนทำไมเนี่ย
น่าจะสองคนเนี้ย
ไม่ใช่
เนี่ย
มึงจับเข่า
โดนมัน
เอ็น พีซี
คุยกันเหรอ
จับเข่าคุยหรือเปล่า
มันมักจะไม่นั่งพร้อมกันเว้ย
จริง
พี่เอกใช่เหรอ
ฉะนั้น
อ่ะไม่ใช่ว่าเอ้ย
โอ๊ะ ออกไม่ใช่เหรอ
ไอ้กูเนียน
ดีมะเนี่ย ดีมะเนี่ย
เนียนแหละเดีย
เนียนเว้ย
ตามดูล็อกแรกนะ
เออชิบหายแล้ว
โอ้
ตาดูโลกแรกเลย
เรียบร้อย
ใครนี่ใคร นั่งทำหน้าลิงกัน
ทำหน้าลิง
หน้ายังไงวะ
แอคโคสแลมแม่งเลย
โอ้โห
ผมว่าห้องนี้แหละต้องมีสักตัว
จับจับเข่าคุย
จ้า
เฮ้ยมุมห้องนั่นอะไรน่ะ
ผมอะไรวะ
มุมห้องนู้นน่ะ นู่นน่ะนู่นนู่นนู่นมุมห้องละเออนั่นน่ะ
มาอุด
ไอ้โหหมดเลย
ตาย
ต่อหน้าต่อตาเลย
พี่เอกพี่ไปไหนแล้ว
ฮะ ใครจะไปอยู่อะไรบ้า
ไงบอกแล้วตรงนี้โคตรเนียน ไอ้ปั๊บ
โคตรเนียน
คือเมื่อกี้พี่เรียกพี่บิ๊กปุ๊บพอผมเข้ามาในห้องนี้ปุ๊บพี่เงียบผมรู้แล้วพี่ต้องอยู่ในห้องนี้แน่เลยผมค่อยกลับมาฆ่าพี่
เดี๋ยวพี่เอก
ฮะ
ไปไถไอ้รูปที่กำแพงล่วงนี่เนียนเหรอ
ไหนวะ พี่เอกพี่ตัวไหนเนี่ย
ไม่รู้
เขาคุยหรือเปล่า
จับเขาเลย
ไอ้สัตว์นั่งงั้นเนียนละอยู่ดีนั่งมันขวดด้วยนะ
ยืนนั่งเรียนแล้วนะเฮ้ย
นั่งนี่
เอ้า
เอากูสตันกันแล้วเอากูสตันไปแล้ว
อืมเรียบร้อย
คือบอกว่าหันมานั่งบนขวดปุ๊บผมหันมามอง เอ บี ซี ที่มองตัวที่นั่งบนขวดก่อน
โอ้ถึงวิชา
คือชินแล้วไงโดนพวกพี่ตอแหลกันเนี่ย
ไป
แสดงคราวหน้าเราต้องพูดกันตรงๆจะได้ อืมใช่เหรอตรงนี้
มันมีเหรอการนั่งใต้
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมีพี่มันมีแน่นอน
เฮ้ย ได้ยินป่ะ ว่าในนี้แน่นอนเว้ย
ไหนพี่ลุย
อาจจะเดินออกมาแล้วเว้ยบางทีอะ นั่นไงว่าแล้วไงกันไปไหนล่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
พี่เอกแม่งสะกดรอยตามมาเลย
ว่าแล้วพอเข้าไปปุ๊บสงสัยปุ๊บแน่ต้องมีการเดินออกมา
เดี๋ยวแม่งเล่นจิตวิทยาไม่เป็นด้วยโดนปั่นหัวนิดหน่อยแม่งเชื่อคำพูดเขาเฉยเลย
เฮ้ยโดน
รู้จักเชอร์ล็อกยมป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโฮมโฮม
เฮ้ยออกไปดิกลวกมันออกทางกันไปแล้ว นั่งบังทางครับ
จะออกยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
ตาย
ออกไปก็เอ้า
นี่เรา
เสียมาเลย
อ่ะ
เอ้า
เอาโดน
โดนได้ไงวะ โอ้โห
ช็อกเวฟกูเอากูหนีไม่ได้
ล็อกเวฟอะไร
หนีไม่ได้
เปลี่ยนเดี๋ยวงั้นน่ะ
อ้า
ช็อกเวฟ
พี่เอกไม่ต้องมาเนียน
บ้าไอ้สิมันบังทางประตู
พี่เอกถ้าน้องถามว่าพี่เนียนไหมพี่จะบอกว่า
เนี่ยเดี๋ยววะมันต้องอย่างนี้เว้ย
ไอ้แม่ง
มันต้องมีสักคนหนึ่งแหละ เดี๋ยวมันนั่งอยู่นี่มันใช่เหรอ
ไม่ดี
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
แล้วไปแล้ว
ตอนนั้นฉันเธอทำอย่างนั้นได้ยังไง
หมดหมดห้องแล้วไม่ต้อง ไม่มีใครแล้วไอ้ฟัก
ย่ามันช็อกเวฟอ้า เอา โอ้
พี่เอก
รอด
ไอ้
ยิง
รอดรอด
คุย
โดนวอ
รอดรอดรอด
เอ้า
ยิงโดนวอลเกอร์
พี่เอก
รอดเฉย
เดอะจุกมาสเตอร์รอดได้ยังไงวะ